สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม Gold Robot Scalping นะครับ วันนี้เราจะอาศัย Candlestick Pattern นะครับ คุณลักษณะนะครับ Pattern ของแท่งเทียนเนี่ยนะครับ มาหาจุดเข้า buy หาจุดเข้า sell ตัวอย่างในวันนี้ผมใช้ทดสอบกับทองคำใช่ไหมครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ ที่ Time Frame ห้า นาที เราลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าแท่งเทียนที่ Time Frame ห้า นาทีนะครับ แท่งเทียนไหนที่มีขนาดใหญ่ คำว่าขนาดใหญ่ของผมก็คือตั้งแต่ ห้าร้อย pip ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ผมจะเริ่มให้ความสนใจกับมันนะครับ ถ้ามีราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับ พอราคาเปิดมาแล้วราคาวิ่งขึ้นใช่ไหมครับ วิ่งขึ้นสูงกว่าราคาเปิดเนี่ยนะครับ ถึง ห้าร้อย pip เราเริ่มเช็คแล้วนะครับ เขาเรียกว่าธรรมชาติของแท่งเทียนเนี่ยนะครับ เวลามันจะวิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะไม่ขึ้นทีเดียว มันจะขึ้นและย่อขึ้นและย่อถูกไหมครับ เมื่อมันขึ้นไปถึง ห้าร้อย เราก็ให้ระบบตรวจเช็คมาแล้วนะครับ พอมันย่อลงมานะครับ ขึ้นไปแล้วมันย่อลงมาให้ระบบสร้างเส้นนะครับ เรียกว่า Signal Buy นะครับ เป็นเส้นสัญญาณซื้อเกิดขึ้นเลยนะครับ ที่จุดสูงสุดของแท่งเทียนนะครับ และถ้ามันย่อลงมานะครับ ห่างจาก Signal Buy เกิน หนึ่งร้อย pip เมื่อไหร่นะครับ เราเปิดไม้ buy เลยนะครับ เพราะเราถือว่ามันจะย่อและยกถูกไหมครับ เราจินตนาการหรือเรามีความคิดหรือมีตรรกะแบบนี้นะ ว่า pattern ของแท่งเทียนเนี่ยควรจะเป็นในลักษณะนี้ แน่นอนครับ มันไม่ถูกทุกครั้ง แต่เราคิดว่าคุณลักษณะแบบนี้มันเป็น High Win Rate ถูกไหมครับ มันเป็น High Win Rate มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง ดังนั้นถ้าเราเจอแท่งเทียน ห้าร้อย pip ระบบตรวจเช็คนะครับ พอมันย่อลงมานะครับ ระบบสร้างเส้นอะไรครับ Signal Buy ตรงจุดสูงสุดของแท่งเทียนใช่ไหมครับ และตรวจเช็คว่าราคาย่อลงมาถึง หนึ่งร้อย pip หรือยัง ถ้าย่อถึงแล้วเปิดไม้ buy ทันที พอเปิดไม้ buy นะครับ เราก็จะให้ระบบสร้าง stop loss โดยการตรวจเช็คนะครับ ราคาต่ำสุดของแท่งเทียนย้อนหลัง สาม แท่งเทียนนะครับ จุดไหนต่ำสุด เอาจุดนั้นเป็นจุด stop loss และคำนวณว่าระยะห่างนะครับ stop loss เนี่ยกี่ pip นะครับ ตัว take profit จะมีค่ามากกว่า สอง เท่า ก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ of stop loss นั่นเองนะครับ นี่คือการกำหนด stop loss และ take profit เช่นเดียวกับฝั่ง sell นะครับ เปิดมาปุ๊บ เปิดแท่งเทียนปุ๊บใช่ไหมครับ เป็นแท่งเทียน ไอ ดี ศูนย์ใช่ไหมครับ ราคาวิ่งลง ลงไปจนถึงอะไรครับ ห้าร้อย pip เมื่อไหร่นะครับ ระบบเริ่มเข้าตรวจเช็คนะครับ พอราคามันสวิงกลับตัวขึ้นมาใช่ไหมครับ ระบบก็จะลากเส้น Signal Sell ไว้นะครับ Signal Sell ไว้ที่จุดต่ำสุดของแท่งเทียนนะครับ แล้วถ้าราคามันสวิงกลับตัวขึ้นไปเกิน หนึ่งร้อย pip ระบบเปิดไม้ sell ครับ เห็นไหมครับ ลักษณะเดียวกันกับฝั่ง buy นะครับ ระบบก็จะตั้ง stop loss ที่จุดสูงสุดของแท่งเทียนย้อนหลัง สาม แท่งเทียนนะครับ และ take profit เป็นขนาด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของ stop loss นั่นเอง และหลักการแบบนี้นะครับ เราคิดว่ามัน high win rate ใช่ไหม เราเลยใช้ money management แบบ martingale เข้าสู้นะครับ โดยการใช้ขนาด lot size เริ่มต้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช้ Money Management แบบ Martingale ก็จริงนะครับ แต่เรามีการป้องกันพอร์ตเรานะครับ โดยการกำหนด Upper Limit ที่ สองล็อตใช่ไหมครับ มันจะสู้ได้ประมาณ แปด ไม้นะครับ พอเข้าไม้ที่ เก้า ถ้าแพ้มันก็จะเริ่มย่อละใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครบอกว่าผมอยากจะสู้นะครับ ได้มากกว่านั้น มีอีกกรณีหนึ่งคือท่านไปเปลี่ยนเป็นบัญชีเซนสมมุติว่าในการทดสอบเนี้ยนะครับ เก้า เดือนเนี่ยได้กำไร เก้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยทุน พัน ใช่ไหมครับ มันจะมีทั้งชนะมีแพ้บ้างนะครับ ดูจากกราฟนะครับ มันมีย่อบ้างใช่ไหมครับ แต่ยังได้กำไร เก้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน แต่ถ้าท่านบอกว่าอยากจะให้กราฟสวยกว่านี้ ท่านก็ไปใช้บัญชีเซน จากทุน พัน มันจะกลายเป็นทุน แสน และ upper limit ท่านไม่ต้องใส่ใช่ไหมครับ ท่านปล่อยให้มันสู้จนนะครับ อย่างบัญชี Go Mini นะครับ หรือบัญชีเซนของ GOFX เนี่ย สู้ได้ถึงขนาด lot size หนึ่งร้อยล็อตเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นในตัวอย่างนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าฉันใช้ Go Mini นะครับ ก็สบายๆอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อี เอ ตัวนี้นะครับ เขียนยากไหมนะครับ เริ่มต้นเรามาดู constant และ variable ของ อี เอ กันก่อนนะครับ constant ของ อี เอ ตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นี้นะครับ มีอยู่ด้วยกัน สิบสาม ตัวนะครับ อี เอ name เก็บชื่อของ อี เอ นะครับ buy signal sell signal นะครับ data type เป็น string หรือข้อความนะครับ เวลาที่เราจะสร้างวัตถุบนชาร์ตใช่ไหมครับ ผมก็จะแนะนำทุกตัวอย่างนะครับ ให้กำหนดชื่อของวัตถุบนชาร์ตเนี่ยเป็นค่าคงที่ไว้ซะ เวลาท่านจะเรียกใช้นะครับ ก็เพียงแค่คลิกขวาแล้วก็เลือกใช้งาน Error ที่เกิดจากการพิมพ์ชื่อผิด มันก็จะหายไปนั่นเองนะครับ Buy signal เก็บ buy signal sell signal เก็บข้อความ sell signal นะครับ lot เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง lot x เท่ากับ สอง candle body pip เท่ากับ ห้าร้อย นะครับ signal pip เท่ากับ หนึ่งร้อย ในการทดสอบวันนี้นะครับ ผมจะทดสอบให้ดู สอง รูปแบบนะ อยากให้ออกไม้ถี่ขึ้นนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยน สอง พารามิเตอร์นี้นะครับ อยากจะให้ออกไม้น้อยแต่ความแม่นยำสูง เราก็ตั้งนะครับพารามิเตอร์ตัวนี้ตามรูปนะครับ Percent of stop loss สองร้อย นะครับ Backtest Mode เท่ากับ false นะครับ ในกรณีที่ท่านต้องการจะ Backtest Mode ให้มีความรวดเร็วนะ ก็เปลี่ยน Backtest Mode จาก false เป็น true นะครับ Start Candle ไอ ดี หนึ่ง End Candle ไอ ดี สาม สอง พารามิเตอร์นี้เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้ในการควบคุมหาจุด Stop Loss นั่นเองนะครับ โหมด Buy เป็น True โหมด Sell เป็น True นะครับ อันนี้ผมเตรียมไว้นะครับสำหรับการปรับปรุงในอนาคต แต่ในปัจจุบันนะครับ ถ้าผู้ใช้งาน อี เอ นะครับ อยากให้ อี เอ ตัวนี้เปิดเฉพาะไม้ buy ใช่ไหมครับ ก็ไปปิดโหมด sell ซะนะครับ ถ้าต้องการให้เปิดเฉพาะไม้ sell ก็ให้ปิดโหมด buy ซะนะครับ หรือไม่รู้จะเลือกฝั่งไหนดีก็เปิดทั้งสองฝั่งเลยก็ได้นะครับ แต่ผลที่ได้ต่างกันนะครับ ส่วน variable ของ อี เอ ไม่มีนะครับ กดอัปเดตนะครับทุกครั้งที่ท่านมีการตั้งค่า constant และ variable มาดูนะครับ อี เอ ตัวนี้เขียนไม่ยากเลยนะครับ เขียนง่ายๆนะครับ มาดูการที่เราจะสร้างสัญญาณ buy สัญญาณ sell กันก่อนนะครับ วิธีการสร้างสัญญาณ buy เนี่ยเราจะตรวจเช็คก่อนนะ ว่าตอนนี้ยังไม่มีการเปิดไม้ใช่ไหมครับ เรานำบล็อก no trade filter by type either buy or sell ตรวจเช็คว่ายังไม่มีการเปิดไม้ buy ยังไม่มีการเปิดไม้ sell ใช่ไหมใช่ไหมครับ ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้นะครับนำบล็อก condition มาตรวจเช็คก่อน ว่าราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับ candle close candle ไอ ดี ศูนย์เนี่ยมันอยู่เหนือจากราคาเปิดนะครับแท่งเทียน ไอ ดี ศูนย์หรือยังนะครับ ราคาปัจจุบันสูงกว่าราคาเปิดไหมใช่ไหมครับ และเราก็จะมาเช็คระยะห่าง โดยการใช้บล็อก check distance ว่า ราคาปัจจุบันที่มันสูงกว่าราคาเปิดเนี่ยนะครับนะครับ เราก็มาเช็คว่าราคาปัจจุบันกับราคาเปิดเนี่ยมันห่างกันเกินนะครับห้าร้อย pip หรือยังนะครับ ถ้ามันห่างกันเกิน ห้าร้อย pip เราก็จะทำการสร้างเส้นนะครับ โดยการใช้บล็อก draw line เห็นไหมครับ สร้างเส้นขึ้นมา หนึ่ง เส้นนะครับ เป็นเส้นแนวนอนนะครับ horizontal line นะครับ ตั้งชื่อเส้นว่า buy signal นะครับ เราเรียกใช้งานก็แค่คลิกขวาแล้วก็เลือก buy signal จุดที่เราจะลากเส้นก็คือจุดที่เป็น candle high นะครับ ราคาสูงสุดของแท่งเทียน ไอ ดี ศูนย์ นั่นเองนะครับ ลากเป็นเส้นสีเขียวนะครับ เป็นเส้นปะสีเขียวนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ และแน่นอนครับ ในระบบจะมีทั้งเส้น buy signal และก็ sell signal ใช่ไหมครับ ถ้าเราลากเส้น buy signal เราก็จะใช้บล็อก delete นะครับ object ลบเส้น sell signal ไปนะครับ ในขณะเดียวกันมาดูฝั่ง sell นะครับ กรณีฝั่ง sell เนี่ยนะครับ ถ้าราคาปัจจุบันอยู่ต่ำกว่าราคาเปิดเห็นไหมครับ ราคามันวิ่งลงมาใช่ไหมครับ เราก็จะเช็คระยะห่างระหว่างราคาปัจจุบันกับราคาเปิดว่ามันห่างกันเกิน ห้าร้อย pip หรือยังใช่ไหมครับ ถ้าเกิน ห้าร้อย pip แล้ว เราก็จะลากเส้นนะครับ sell signal นะครับ ลากเส้น Sell Signal นะครับ เป็นเส้นแนวนอนนะครับ ที่จุดไหนครับ ที่จุดราคาต่ำสุดใช่ไหมครับ Candle Low Candle ไอ ดี ศูนย์ ลากเป็นเส้นอะไรครับ สีแดงเลือดหมูนะครับ เป็นเส้นประสีแดงเลือดหมูนะครับ กดอัปเดตไปนะครับ หลังจากเราลากเส้น Sell Signal แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาทำการลบนะครับเส้น Buy Signal นี่คืออะไรครับ Area ของการออกสัญญาณ Buy ออกสัญญาณ Sell นะครับ สัญญาณ Buy คือจุดไหนเส้น Buy Signal สัญญาณ Sell คือจุดไหนเส้น Sell Signal นะครับ หลังจากเราสร้างเส้นแสดงสัญญาณแล้วใช่ไหมครับ เราจะมาหาจุดเปิดไม้ buy นะครับ วิธีการนะครับ เราจะเปิดทีละไม้ใช่ไหมครับ เราก็ใช้บล็อก no trade นะครับ filter by type either buy or sell ถ้ายังไม่มีการเปิดไม้มาดูฝั่ง buy ก่อนนะ โหมด buy นะครับ เท่ากับหนึ่งนะครับ ค่าเริ่มต้นของโหมด buy เป็น true นะครับ true เท่ากับ หนึ่ง เงื่อนไขเป็นจริงนะ ถ้าท่านไม่ต้องการให้มันเกาะออกไม้ buy ในระบบ ท่านก็ไปเปลี่ยนในแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ นะครับ ให้โหมด buy เป็น false นะ มันก็จะไม่ทำงานการออกไม้ buy นั่นเองนะครับ แต่ตรงนี้ผมยังไม่เอาสัญญาณจากภายนอกมาสั่งนะ ผมจะใช้อะไรครับ manual ก็คือให้ผู้ใช้งาน อี เอ หรือผู้เรียนเนี่ยควบคุมเองก่อนนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อโหมด buy นะครับ เราเปิดใช้งานใช่ไหมครับ เราจะมาเช็คว่าราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับ candle close candle ไอ ดี ศูนย์เนี่ย มันอยู่ต่ำกว่าอะไรครับ buy signal ไหม ใช่ไหมครับ buy signal คือราคาจุดไหนครับ จุดที่เป็นราคาสูงสุดของ ไอ ดี ศูนย์นะครับ ที่เราสร้างไว้ใช่ไหมครับ เมื่อราคามันย่อตัวลงมา ท่านคิดภาพตามนะ ราคาพอพอมีการเปิดของราคาใช่ไหมครับ ราคาวิ่งขึ้นไปนะครับ เกิน ห้าร้อย pip นะครับ ระบบทำการลากเส้นนะครับ สูงสุดของแท่งเทียนไว้ใช่ไหมครับ เสร็จเรียบร้อยเมื่อราคามันย่อตัวลงมานะครับ ย่อตัวลงมาห่างเท่าไหร่ครับ เรามาเช็ค distance นะครับ ราคาปัจจุบันนะครับ เทียบกับเส้น buy signal นะครับ ห่างกันเกิน หนึ่งร้อย pip นะครับ signal เห็นไหมครับ signal pip คือ หนึ่งร้อย นะครับ ถ้ามันย่อตัวลงมานะครับ เกิน หนึ่งร้อย pip เราก็จะเปิดไม้ buy เลยนะครับ เพราะเรานะครับ เคยศึกษาพฤติกรรมของแท่งเทียนนะครับ เวลามันจะวิ่งไปแรงๆใช่ไหมครับ มันจะขึ้นแล้วก็ย่อขึ้นแล้วก็ย่อใช่ไหมครับ ในการเปิดไม้นะครับ เราจะเปิดโดยการใช้ Money Management แบบ Betting Martingale นะครับ โดยให้อะไรครับ ไม้แรกนะครับหรือ Initial Volume เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อต และถ้าหากมันแพ้นะครับ Multiply on loss เนี่ยเราใส่ค่าคูณ สอง เข้าไปนะครับ ก็คือ สอง เข้าไปใช่ไหมครับ ตามค่าคงที่ lot x นะครับ นั่นย่อมหมายความว่าถ้าไม้แรก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วมันพลาดมันแพ้ใช่ไหมครับ ไม้ต่อไปจะเปิดด้วยขนาด ศูนย์จุดศูนย์สอง แพ้อีกก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แพ้อีกก็ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ เราเชื่อมั่นในอะไรครับ อัตราการชนะของกลยุทธ์เรานะครับว่าน่าจะเอาอยู่นะครับ ต่อมานะครับ จุดหาการหาจุด stop loss นะครับ ผมจะใช้ stop loss mode เนี่ยใช้เป็น custom price level นะครับ โดยการดึงข้อมูลจาก market property ที่เป็น lowest price ราคาต่ำสุดนะครับ ราคาต่ำสุดเอามาจากไหนครับ จากแท่งเทียนย้อนหลังนะครับ start candle ไอ ดี คือแท่งเทียน ไอ ดี หนึ่งนะครับ ถึงแท่งเทียน ไอ ดี สาม นั่นเองนะครับ เช็คย้อนหลัง สาม แท่งเทียนนะครับ จุดไหนต่ำสุด เอาจุดนั้นเป็นจุด stop loss นะครับ ต่อมานะครับ เวลาเราจะ take profit นะครับ ผมจะเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ from stop loss นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมใส่ค่า สองร้อย ไปลงไปนะครับ มันก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ก็คือเราจะใช้ไอตัว อาร์ อาร์ นะครับ เป็น หนึ่งต่อ สอง นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ หลักการเดียวกันนะครับ ในการเปิดไม้ sell นะ เริ่มต้นที่โหมด sell ก่อนนะครับ เริ่มต้นโหมด sell เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ถ้าผู้เรียนดูแล้ว อ้าวอาจารย์มันเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เราก็ไปปิดโหมด sell มันก็จะมีไม่มีการเปิดไม้ sell นะครับ ต่อให้เข้าเงื่อนไขก็ไม่เปิดนะครับ แต่ถ้าเราไม่ปิดนะครับ ให้โหมด sell ทำงานใช่ไหมครับ ระบบก็จะเช็คว่าราคาปัจจุบันเนี่ยยืนอยู่เหนือเส้น sell signal หรือยังนะครับ เส้น sell signal คือเส้นไหนครับ เส้นที่อะไรครับ เป็นจุดต่ำสุดถูกไหมครับ ถ้าปัจจุบันเนี่ยราคามันอยู่เหนือเส้น sell signal นะครับ แสดงว่าอะไรครับ ราคามันมีการอะไรครับ ตอนแรกมันย่อตัวลงใช่ไหม แล้วมันก็เด้งขึ้นไปนะครับ พอมันเด้งขึ้นไปเรามาเช็คว่าราคาปัจจุบันเนี่ยห่างจาก sell signal เนี่ยเกิน หนึ่งร้อย pip หรือยังนะครับ ถ้าเกิน หนึ่งร้อย pip เราก็จะทำการเปิดไม้ sell นะครับ โดยการใช้กลยุทธ์ martingale เช่นเดียวกันนะครับ ไม้เริ่มต้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถ้าแพ้คูณ สอง นะครับ จุด stop loss นะครับ ก็คือจุดสูงสุดจากข้อมูลจากอะไรครับ Market Property ใช่ไหมครับ โดยการตรวจเช็คแท่งเทียนย้อนหลัง สาม แท่งเทียน และเวลา take profit เราก็เอาที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของ stop loss ใช่ไหมครับ stop loss สิบ pip take profit ยี่สิบ pip stop loss สามสิบ pip take profit หกสิบ pip นั่นเองนะครับ หลักการนี้นะครับ หลังจากเปิดไม้ buy หลังจากเปิดไม้ sell ไปแล้วนะครับ เราก็จะทำการลบเส้นนะครับ ที่เป็น horizontal line ครับ ก็คืออะไรครับ เปิดไม้ buy นะครับ ไอตัวเส้น sell signal ก็จะถูกลบนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เวลาที่เราต้องการจะแสดงค่าบนชาร์ตนะครับ เราก็จะเอาบล็อก backtest mode ก็คือบล็อก condition เนี่ยนะครับ เราสร้างเงื่อนไขนะครับ backtest mode เท่ากับศูนย์นะครับ ค่าเริ่มต้นของ backtest mode คืออะไรครับ false ใช่ไหมครับ ศูนย์เท่ากับศูนย์เงื่อนไขเป็นจริง มันก็จะทำงาน ให้ข้อมูลแสดงบนชาร์ตผ่านบล็อกคอมเมนต์ปกตินะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าท่านต้องการให้การทดสอบ backtest เนี่ยไวขึ้นใช่ไหมครับ ท่านเปลี่ยน backtest mode จาก false เป็น true ใช่ไหมครับ มันก็จะหยุดการทำงานบล็อกคอมเมนต์เช่นเดียวกันครับ ถ้าท่านเอาบล็อก bucket of trade bucket of close trade มาเชื่อมต่อด้วย มันก็จะหยุดการทำงานให้ด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้การ backtest เนี่ยไวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เราก็จะโชว์ E A name มุมบนขวามือนะครับ ในบล็อกคอมเมนต์นะครับ balance equity นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำให้มันลึกลับซับซ้อนนะครับ โชว์แค่ทุนอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะ export ไฟล์ออกไปนะครับ แล้วเรามาดูผลการ backtest ไปด้วยกันนะครับ มาดูการ backtest นะครับ ตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กับ X A U U S D โมเดล Everything Time Frame ห้า นาทีนะครับ การตั้งค่านะครับ ค่าล็อตเริ่มต้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ lot X คือ สอง นะครับ ถ้าเปิดไม้แรกขนาด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อต ถ้าแพ้นะครับ ไม้ต่อไปจะเพิ่มขึ้น สอง เท่า Candle Body Pip ผมตั้งเป็น หนึ่งร้อย นะครับ Signal Pip ผมตั้งเป็น ห้าสิบ นะครับ ค่าตัวนี้จะจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปจากค่า default นะ เพราะผมต้องการให้ออกไม้สูงขึ้นนะครับ ออกไม้มากขึ้น แต่ผลการทดสอบเนี่ยผมมีค่าเดิมนะครับ ห้าร้อย กับ หนึ่งร้อย นะครับ กับค่าใหม่ หนึ่งร้อย กับ ห้าสิบ ให้ผู้เรียนเปรียบเทียบกันดูนะครับ Percent of stop loss คือ สองร้อย นะครับ Backtest mode นะครับ ผมตั้งเป็น false เพราะผมต้องการให้กราฟเนี่ยโชว์อะไรครับ โชว์ text label แล้วก็โชว์อะไรครับ balance โชว์ equity ใช่ไหมครับ Start Candle ไอ ดี หนึ่ง End Candle ไอ ดี สาม นะครับ เราจะตรวจเช็คย้อนหลัง สาม แท่งเทียนใช่ไหมครับ ในการหาจุดต่ำสุดหาจุดสูงสุด เพื่อจะมากำหนดเป็นจุด stop loss ให้ไม้ buy ไม้ sell นั่นเองนะครับ โหมด buy นะครับ โหมด sell เนี่ยท่านดูเลยนะครับว่าตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้น ท่านก็ปิดโหมด sell ถ้าเป็นเทรนขาลง ท่านก็ปิดโหมด buy นะครับ ตอนนี้ผมให้ท่านฝึกการเปิดโหมดโดยใช้มือก่อนนะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยผมจะดึงสัญญาณมาควบคุมให้ท่านนะครับ แต่ถ้าท่านอยากจะทดสอบใช้ทั้ง buy และ sell ก็ลองดูได้นะครับ กดโอเคไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทดสอบและการทำงานของมันนะครับ เปิดการทำงานมานะครับ อี เอ ก็จะโชว์อะไรครับ อี เอ name มุมบนขวามือนะครับ โชว์ balance โชว์ equity นะครับ เพื่อนๆมาดูนะครับ ตอนนี้นะครับ ระบบเปิดไม้ buy ใช่ไหม เปิดไม้ buy เพราะราคานะครับ แท่งเทียนนี้ผมขยายใหญ่ๆนะครับ ให้ผู้เรียนเห็นชัดๆนะ แท่งเทียนวิ่งขึ้นใช่ไหมครับ พอแท่งเทียนวิ่งขึ้นนะ แล้วมีการย่อตัวลงนะครับ แท่งเทียนตัวนี้นะครับ ต้องมีขนาดเกิน หนึ่งร้อย pip นะครับ แล้วพอมีการย่อตัวลงต่ำกว่า ห้าสิบ pip ใช่ไหมครับ ระบบก็จะเปิดไม้ buy นะครับ พอเปิดไม้ buy ปุ๊บ ระบบจะตั้งจุด stop loss ก็คือจุดต่ำสุดเมื่อตรวจเช็คย้อนหลัง สาม แท่งเทียน ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง ไอ ดี สาม ก็คือจุดนี้เห็นไหมครับ และเขาจะคำนวณว่านี่ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่าไหร่ก็เป็นจุด take profit นั่นเอง หลักการมีเพียงเท่านี้เลยครับในการทำงานนะครับ เห็นไหมครับ ระบบก็จะทำงานไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อีกสักอีกสักรูปหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ระบบเปิดไม้ buy นะครับ แท่งเทียนเนี้ยมันเกิน หนึ่งร้อย pip ใช่ไหมครับ ราคาวิ่งขึ้นไปแล้วย่อตัวลงมาเปิด buy เลยใช่ไหมครับ แล้วก็ตั้งอะไรครับ stop loss ที่จุดต่ำสุดของแท่งเทียนย้อนหลัง สาม แท่งเทียนก็คือ ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง ไอ ดี สาม แต่ ไอ ดี หนึ่ง จุดต่ำสุดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ก็เลยเป็นจุด stop loss ตรงนี้ใช่ไหมครับ และ take profit คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ stop loss นั่นเองนะครับ ระบบจะทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูผลการ backtest กันเลยนะครับ มาดูผลการ backtest นะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ ตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม time frame ห้า นาที ในตัวอย่างนี้นะครับ ค่า default ที่ผมให้ไปเนี่ย ผมเปลี่ยนแค่ สอง ตัวนะ Candle Body Pip เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย Signal Pip เปลี่ยนเป็น ห้าสิบ นั่นคือแท่งเทียนที่มีขนาด หนึ่งร้อย pip เราก็จะเริ่มศึกษาแล้วนะครับ พฤติกรรมของมันละนะครับ ถ้ามันวิ่งขึ้นและย่อตัวลงมานะครับ มันก็จะเปิดไม้ buy ถ้ามันวิ่งลงแล้วก็ย่อตัวขึ้นมา มันก็จะเปิดไม้ sell ใช่ไหมครับจำนวนการออกไม้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไม้นะครับ ทดสอบถึงวันที่เท่าไหร่เรามาดูนะ ผมทดสอบถึงวันที่ สิบห้า เดือน เก้า เห็นไหมครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สิบห้า เดือน เก้า ใช่ไหมครับ จำนวนการออกไม้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไม้นะครับ โดยการใช้ทุน หนึ่งพัน เนี่ยกำไร เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรเยอะมากเลยนะครับ อี เอ ตัวนี้จัดเป็น อี เอ ความเสี่ยงสูงนะครับ ผมถือว่าเป็นความเสี่ยงสูงแต่ไม่สูงมากนะครับ สูงนะครับ ดังนั้นถ้าใครมาเรียนกับผมเนี่ย ผมจะสอนนะครับ ให้เอาเงินเนี่ย all in กับพอร์ตความเสี่ยงต่ำก่อนใช่ไหมครับ พอได้กำไรมานะครับ ผู้เรียนค่อยเอามาใช้กับพอร์ตความเสี่ยงสูง สังเกตเห็นไหมครับว่ากำไร เก้าร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยใน เก้า เดือน ตกเฉลี่ยเดือนละ ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เดือนละ ร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ท่านก็สามารถคืนทุนได้ภายในเดือนเดียวนั่นเองนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เราตั้งอะไรครับ upper limit ไว้ที่ สองล็อตใช่ไหมครับ ตัวกราฟมันก็เลยมีทั้งขึ้นและย่อนะครับ จุดที่มันย่อก็คืออะไรครับ มันแพ้ต่อเนื่องกันเกิน แปด ครั้งนั่นเองใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันแพ้ ท่านบอกว่าเห็นไหมครับ consecutive loss เนี่ยนะครับ สูงสุดก็คือ สิบสอง ครั้งใช่ไหมครับ consecutive win นะครับ สูงสุดก็คือ เก้า ครั้ง ถ้าท่านต้องการให้กราฟเนี่ย มันสวยและก็สู้ได้ทุกครั้ง ผมแนะนำให้ท่านไปใช้บัญชี Gold Mini หรือบัญชีเซนนั่นเองใช่ไหมครับ ทุน หนึ่งพัน ของท่านจะกลายเป็นทุน หนึ่งแสน ทันที พอทุน หนึ่งแสน ปุ๊บ ท่านไม่จำเป็นจะต้องใส่ upper limit เพราะอะไรครับ เพราะท่านสามารถสู้ได้ถึงขนาด หนึ่งร้อย ล็อตเลยทีเดียวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องสู้แค่ สอง ล็อต พอท่านสู้ได้ถึง หนึ่งร้อย ล็อตเนี่ยจำนวนการแพ้ต่อเนื่องเนี่ยท่านสามารถสู้ได้ถึง สิบสี่ ครั้งเลยนะครับ ดังนั้นมันสามารถรองรับในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้สบายๆนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยนะครับ detail เหล่านี้ผู้เรียนต้องศึกษาด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลการทดสอบอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบที่มี win rate สูงขึ้นนะครับ ก็คืออะไรครับ ผมเอาเฉพาะตัวแท่งเทียนนะครับ ที่มี Candle Body Size ห้าร้อย pip เท่านั้นมาวิเคราะห์นะครับ ถ้ามีแท่งเทียน ห้าร้อย pip และมีการย่อตัวลงนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อย pip เนี่ยนะครับ เราก็จะทำการสร้างสัญญาณ buy สัญญาณ sell ใช่ไหมครับ แบบนี้โอกาสที่มันจะเกิดมันก็ยากขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์ win มันก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เรียนมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ผู้เรียนคนไหนมีคำถามสงสัยนะครับ ส่งคำถามมาสอบถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบทุกคำถาม ใครต้องการจะลงเรียนคอร์ส อี เอ ออนไลน์กับผมนะครับ ก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ มี สอง ช่องทางนะครับ จะเป็นสมาชิก จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นสมาชิกช่อง YouTube ก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ดีๆเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไป สวัสดีครับ